โปเกมอนทรงพลังคืออะไร โปเกมอนทรงพลังคือโปเกมอนที่มีค่าพลังระดับสูง มักจะเป็นตัวใหญ่ไซส์ XL หรือ XXL เป็นโปเกมอนที่หาเจอได้ยาก และก็จับยากกว่าปกติ วิธีจับที่มีโอกาสจับได้มากที่สุด คือใช้ซาฟารีบอลโก ซึ่งก็หายากมากพอๆกัน โดยโปเกมอนทรงพลังในปี 2025 มีโอกาสสุ่มเจอในธรรมชาติ ในวันเสาร์มีพูคูริน แกลลอบกาล่า บันกิลาส คูชีตแอปโซ โกรุก บิมออน ทาจิฟุซากุมะ และมัสคเนีย วันอาทิตย์จะมีคิวคอนอโลล่า มาตาโรกัสกาล่า แกนบู เฮลกา เซอร์ไนท์ ดอนคราสึ กาเบียส โดราเปียน และมานิวลา นอกจากนี้ยังสามารถใช้เครื่องหอม ยกเว้นเครื่องหอมรายวัน ดึงดูดได้ทั้ง 2 วัน จะมีคิวคอนอโลล่า แกลลอบกาล่า บันกิราส คุชีต แอปโซ กาเบียส โดราเปียน มานิวลา บริมออน และมัสคเนีย แต่สำหรับคนซื้อตั๋ว Go Wild Area หากเปิดเครื่องหอม จะมีโอกาสเจอกับโปเกมอนทรงพลังอย่างยุกซี่ เอมริดและอักนอมด้วยนะ ดังนั้นในกิจกรรม Go Wild Area ปี 2025 นี้ อย่าลืมไปตามเก็บโปเกมอนทรงพลังให้ครบกันด้วยนะครับ